พระปางเปิดโลกเป็น พระประจำวันพฤหัส ก็ถือว่าเป็น ปางที่ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลก สำหรับ องค์นี้เป็น กุ ทุเรียน ซึ่งมีลักษณะสองหน้านะครับ กุเตาทุเรียนมีลักษณะสองหน้าด้วยกัน เป็นที่นิยมนะครับ ถ้าพูดถึงพระปางเปิดโลก ในปัจจุบันนี้สำหรับกุนี้ก็ถือว่าเป็นกุที่มี ความนิยมเป็นอย่างสูง โดยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นได้ว่าพระ ปางต่างๆนะครับ ออกแต่ละที่ อย่างเช่นพระปาง นาคปกนะครับ ถ้าออกจาก ที่แถวลพบุรีนะครับ ก็จะเป็นที่นิยมกัน หรือจะเป็น พระล่วงนั่ง ชัยนาทนะครับ ก็จะเป็นที่นิยมกัน ซึ่งแต่ละกุนะครับ ก็จะมีความนิยมที่แตกต่างกัน
คนนั้นรู้อะไรที่ไม่ควรรู้ เธอใช้คาถา
อย่างกรุ
ก่อนที่พวกเขาจะออกไปบอกคนอื่น
ที่ ออกจาก
เขาอยู่แล้ว
กำแพงเพชรนะครับ ก็จะมีความนิยม เช่นเดียวกันกับกุเตาทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่ อยากจะนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าพุทธศิลป์นะครับ ลักษณะของเนื้อ ก็จะเป็นเนื้อ ว่านผสมดินหรือดินผสมว่านนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเราได้จับมากเท่าไหร่ก็จะมีความมันวาว มากเท่านั้น เนื่องจากว่าเป็น ดิน มีดินผสมนะครับ เพราะว่ายิ่ง เก่านะครับ และโดน เหงื่อคราบเหงื่อไคล มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้ เนื้อขององค์พระก็จะมีความมันวาวมากขึ้นเท่านั้น ก็เป็นธรรมชาติของพระเนื้อดินผสม ว่านนะครับ ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าปางเปิดโลก เป็นพระประจำวันเกิด ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เชื่อว่าเปิด โดยส่วนใหญ่คนก็มักจะเชื่อว่าเปิด ทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ ทั้งสวรรค์ ทั้ง มนุษย์ และ นรกนะครับ ส่วนบาดาลนะครับเขาก็ยังเรียกว่า เป็นภูมิ ของ เทวดา กึ่งเทวดานะครับ นั่นก็เป็นส่วนที่ อยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันได้มีความเข้าใจ ว่าการเปิดโลกก็คือเปิด ทั้ง3โลกก็คือโลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกนรกนะครับ ให้มองแลเห็นกันได้ ซึ่ง เป็นการโปรดทั้ง3โลกนะครับถ้าเรามองก็คือพระพุทธเจ้าเปิดทั้ง3โลกนั่นเอง ก็เป็นเราก็นำมา เพื่อเป็นมงคล สำหรับเราเราก็ให้ นำมาใช้ว่าเป็นปางเปิดโลกก็คือเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ เปิดสิ่งที่ดีเข้ามาหาเรานั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้